คำสอนเรื่องเมตตานั้นถือกันว่าเป็นคำสอน ที่เป็นหัวใจสำคัญคำสอนหนึ่งของพระพุทธศาสนา หรือถ้าจะมองให้กว้างกว่านั้นก็ต้องบอกว่าคำสอนเกี่ยวกับเมตตานั้นมีอยู่ในทุกๆศาสนาก็ว่าได้ ความเมตตานั้นเป็นศาสนาสากลที่เราทุกคนสามารถประพฤติปฏิบัติได้ ที่บอกว่าเป็นศาสนาสากลก็เพราะมนุษย์ทุกคนนั้นมีศักยภาพที่จะเมตตาคนอื่นได้อยู่แล้ว ศักยภาพนี้ก็คือความเอ็นดูนั่นเอง เราทุกคนจะมีด้านที่แสนงดงามอยู่ในจิตในใจ หรือพูดอีกอย่างหนึ่งว่าเราทุกคนมีเมล็ดพันธุ์แห่งความเมตตากรุณาอยู่ในหัวใจ ต่างแต่ว่าเมล็ดพันธุ์นี้บางครั้งถ้าไม่ได้ฝึกหัดพัฒนา ก็จะไม่งอกงาม ก็จะไม่แตกหน่อต่อใบ แต่ถ้าได้รับการฝึกหัดพัฒนาเป็นอย่างดีแล้ว เมตตาที่ว่านี่แหละ สามารถเป็นหลักประกันสันติภาพโลกก็ยังได้ ถ้าเรามองทุกคน จนกระทั่งทะลุสมมุติบัญญัติซึ่งครอบเราอยู่ข้างนอก เช่นการเป็นคนชาตินั้นชาตินี้ การเป็นคนผิวสีนั้นสีนี้ การเป็นคนถือศาสนานั้นถือศาสนานี้ ถ้าเรามองทะลุเปลือกผิวแห่งความเป็นมนุษย์เหล่านี้เข้าไป จนกระทั่งเห็นความเป็นคนหรือเห็นความเป็นมนุษย์ที่อยู่ในคนทุกคนได้ นั่นแหละเราจะสามารถมีเมตตาต่อคนทั้งโลกได้อย่างแน่นอน